ความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะคะ บทนิยามความต่อเนื่องของฟังก์ชันคือให้ f เป็นฟังก์ชันซึ่งนิยามบนช่วงเปิด ab และ c อยู่ในช่วงเปิด ab จะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่อ สมบัติข้อที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราแทน c เข้าไปในฟังก์ชัน ฟังก์ชันหาค่าได้ สมบัติข้อที่สองนะคะ ลิมิตของฟังก์ชันหาค่าได้ ซึ่งลิมิตของฟังก์ชันหาค่าได้ก็ต่อเมื่อลิมิตทางซ้ายต้องเท่ากับลิมิตทางขวาด้วย สมบัติข้อที่สามนะคะ คือเราต้องพิจารณาจากสมบัติข้อที่หนึ่งกับสมบัติข้อที่สองก่อนว่า ทั้งสองหาค่าได้หรือเปล่า หากทั้งสองหาค่าได้เนี่ย ค่าที่ได้มีค่าเท่ากันนะคะ แสดงว่าฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c ค่ะ จากบทนิยามข้างต้นนะคะ ถ้าฟังก์ชัน f ขาดสมบัติข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ฟังก์ชัน f จะไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c นะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลย ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ จงพิจารณาว่าฟังก์ชัน x เท่ากับ x ยกกำลังสองบวกสามเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองหรือไม่ วิธีทำนะคะ จากบทนิยามนะคะ สมบัติข้อที่หนึ่งคือเราแทนสองเข้าไปในฟังก์ชันเลยค่ะ เราก็จะได้ สอง ยกกำลังสองบวกสามเท่ากับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด สมบัติข้อที่สองนะคะ ลิมิตของฟังก์ชัน ลิมิต x เข้าใกล้สองของฟังก์ชัน f(x) ซึ่งเราต้องหาลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวาด้วย งั้นเรามาหาลิมิตทางซ้ายกันก่อน ลิมิต x เข้าใกล้สองทางซ้ายของฟังก์ชัน x ยกกำลังสองบวกสามซึ่งเราแทนสองเข้าไปในฟังก์ชันเลย เราก็จะได้สองยกกำลังสองบวกสามเท่ากับเจ็ด ต่อมาเป็นลิมิตทางขวา ลิมิต x เข้าใกล้สองทางขวาของฟังก์ชัน x ยกกำลังสองบวกสามเท่ากับสองยกกำลังสองบวกสามเท่ากับเจ็ด ซึ่งข้อที่สามนะคะ คือข้อสรุป แสดงว่าเราสามารถสรุปได้ว่าฟังก์ชันของ x เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้สองของฟังก์ชัน x ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสอง ที่ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่า ฟังก์ชันเมื่อเราแทนสองเข้าไปแล้วเนี่ยได้มีค่าเท่ากับเจ็ดแล้วก็ลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยก็มีค่าเท่ากับเจ็ดซึ่งมีค่าเท่ากันนะคะ แสดงว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองค่ะ เราไปดูต่อในข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง จงพิจารณาว่าฟังก์ชัน x เท่ากับ เศษหนึ่ง ส่วน x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบหนึ่งหรือไม่ ค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ สมบัติข้อที่หนึ่ง เมื่อเราแทน ลบหนึ่งเข้าไปในฟังก์ชันนะคะ เราก็แทนเลยค่ะ เราก็จะได้หนึ่งส่วน ลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง สมบัติข้อที่สองนะคะ ลิมิตของฟังก์ชัน ลิมิต x เข้าใกล้ ลบหนึ่งของฟังก์ชัน x เราก็มาหาลิมิตทางซ้าย ลิมิต x เข้าใกล้ ลบหนึ่งทางซ้ายของฟังก์ชัน หนึ่งส่วน x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง เราก็แทนลบหนึ่งเข้าไปในฟังก์ชันนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งส่วน ลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ลิมิตทางขวา ลิมิต x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวาของฟังก์ชัน หนึ่งส่วน x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ หนึ่งส่วน ลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าลิมิต x เข้าใกล้ ลบหนึ่ง ของฟังก์ชัน x นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง งั้นข้อที่สามเราสามารถสรุปได้ว่า ฟังก์ชัน x เท่ากับ ลิมิต x เข้าใกล้ ลบหนึ่งของฟังก์ชัน x ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับลบหนึ่ง ต่อไปข้อที่สามนะคะ ค่ะ ข้อที่สามนะคะกำหนดให้ฟังก์ชัน x มีสองเงื่อนไข ซึ่งเงื่อนไขบนเนี่ยคือ x โดยที่ x น้อยกว่าลบสาม ส่วนเงื่อนไขล่างคือ สาม เอ็กซ์ โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสาม จงพิจารณาว่าฟังก์ชัน f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบสามหรือไม่ วิธีทำนะคะ จากสมบัติข้อที่หนึ่ง เราก็แทนลบสามไปในฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันที่เราจะใช้เนี่ย คือฟังก์ชันล่าง เพราะว่าจากโจทย์เนี่ย โจทย์ต้องการหาความต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบสาม งั้นเราก็จะได้ สาม คูณด้วยลบสาม เท่ากับลบเก้า จากสมบัติข้อที่สองนะคะ ลิมิตของฟังก์ชัน ลิมิต x เข้าใกล้ลบสามของฟังก์ชัน f ลิมิต x เข้าใกล้ลบสามทางซ้ายของฟังก์ชัน f(x) เราก็จะใช้เงื่อนไขบนนะคะ ก็จะเป็นลบสาม ลิมิต x เข้าใกล้ลบสามทางขวาของฟังก์ชัน f(x) เราก็จะใช้เงื่อนไขล่างนะคะ เราก็จะได้ สาม คูณลบสาม เท่ากับลบเก้า แสดงว่าลิมิตของฟังก์ชันหาค่าไม่ได้ เนื่องจากลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวามีค่าไม่เท่ากันนะคะ งั้นข้อที่สามเราก็สามารถสรุปได้ว่า ฟังก์ชัน x ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสาม ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x เนี่ย มีสามเงื่อนไข ซึ่งเงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยคือ สอง เอ็กซ์ บวกสอง โดยที่ x มากกว่าสาม เงื่อนไขที่สองคือ เก้า โดยที่ x เท่ากับสาม เงื่อนไขที่สาม x บวกสอง โดยที่ x น้อยกว่าสาม จงพิจารณาว่าฟังก์ชัน f มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับสาม หรือไม่ วิธีทำนะคะ จากสมบัติข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็แทนสามไปในฟังก์ชัน เราก็จะได้ค่าเท่ากับเก้า สมบัติข้อที่สองนะคะ ลิมิตของฟังก์ชัน ลิมิต x เข้าใกล้สามของฟังก์ชัน f(x) ซึ่งเราต้องหาลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวา ลิมิตทางซ้าย ลิมิต x เข้าใกล้สามทางซ้ายของฟังก์ชัน f(x) ซึ่งเราจะใช้เงื่อนไขล่าง เราก็จะได้ว่า x บวกสอง เราก็แทนสามไปใน x เราก็จะได้สามบวกสองเท่ากับห้า ลิมิต x เข้าใกล้สามทางขวาของฟังก์ชัน f(x) ซึ่งเราจะใช้เงื่อนไขบนก็จะได้เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก สอง เราก็แทน สาม ไปใน x เราก็จะได้ สอง คูณด้วย สาม บวก สอง มีค่าเท่ากับ แปด ซึ่งลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวา มีค่าไม่เท่ากัน แสดงว่าลิมิตของฟังก์ชันหาค่าไม่ได้ งั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่าฟังก์ชัน x ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสาม